น้องเขาถือใส่ไปแล้วจะช่วยอะไรอ่ะฮะน้องเขาใส่ไปแล้วจะช่วยอะไร น้องเขาใส่แล้ว
เอาตำรวจไปเลย
เนี่ยน้องเขาใส่
ยายยาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเขาจะใส่ เธอไม่ได้ใส่เธอไม่ได้เอา เธอไม่ได้เอาแต่น้องเขาเอา
ยายเล็กไปป้อมโน่นยายเล็กยายเล็ก
เอาได้ยังไงเธอก็ใส่ไปแล้ว
ยายเล็กไปป้อมโน่น
ใส่น้องเธอใส่ไปเลยจ้า เขาไม่ได้ใส่
แล้วก็จะเปลี่ยนแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ไปเลยแม่ไปอยู่ที่อื่นเลย
ไป
เลยไป
แล้วเด็กหนึ่งไปแล้วเว้นเลย
ไปไหนก็ไปเลย
ตอกแม่ลูกที่คอกันเลยตอก มาหาแดกที่นี่ไป
ร้อยคนแถวนี้ก็หมดแล้ว